ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตเอา tier ล่าสุดมา ซึ่งตู้แทโอน่าจะเข้าแล้วแหละอ่ะเครดิตคุณแอซิดอคอคุณแมทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากฟังแบบเอาตัวละครแบบครบทุกตัวเลย ต้องไปฟังช่องแกครับ แต่ว่าหมีไม่สามารถพูดได้นะ เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเลยอ่ะหมีก็เลยขออนุญาต ตัดแต่บางตัวที่ต้องใช้จริงๆใน Day 1 นะครับผมก็อาจจะตัดเอาแค่บางตัวที่จำเป็นจริงๆ เพราะว่า ถ้าเกิดสมมติเอามาหมดนี่พูดเป็นชั่วโมงก็ไม่จบจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากฟังละเอียดก็สามารถไปฟังคุณแมทเขาได้นะ คุณแมทเขาบอกละเอียดเลย อ่ะ อันนี้เป็น tier ที่เป็น Day 1 นะครับไม่ได้มีตัดให้เลยนะ แต่ว่าแต่ละตัวควรใช้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตพูดไล่ตัวไปเลยแล้วกัน อ่ะ เป็นในส่วนแทโอนะครับทำไมแทโอต้อง C2 ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อน C2 คืออะไรก็คือเราต้องเปิดตัวนั้นซ้ำคือ 3 ตัวครับ ตัวหลัก 1 ถูกปะแล้วก็ตัวที่ 2 คือ C1 แล้วก็ตัวที่ 3 คือ C2 ทำไมแทโอต้อง C2 ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะมีตายและเกิด เดี๋ยวมีจะมีคลิปให้ดูด้วยตอนฟาร์ม 16-1 นะ ค่อนข้างสำคัญมากครับ พอเวลาแทโอตายไปตั้งแต่ C2 เนี่ยมันจะรี cooldown skill แล้วมันจะตีแรงมากครับ แต่ถ้าเกิดไป C6 เนี่ยมันจะติด skill เอ้ยติดคีทุก100%เลย ก็คือไม่ต้องไปใส่เซตคีและ damage มันก็จะล้นๆเลยนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆควรจะทุ่มเทไปที่แทโอเลย เพราะว่ามันฟาร์มได้ลงตีห่อตีโอ้โหได้หมดเลยค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับป่าแทโอนะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดไล่ตัวไปเนาะต่อไปตัวที่ 3 คือยอนฮีนะครับยอนฮีนี่อย่างน้อยก็ต้องปลด C2 เพราะว่ามันจะยิงเพิ่มเป้าถึง 2 ครับ แล้วก็ C6 เพิ่มพลังโจมตี เยอะ ต่อไปตัวที่ 2 เมลคีผู้ชายนะครับ ก็มันเอาไว้เล่นทีมเวทอะแรกๆยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ มี skill ไวรัสหมู่ก็ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อะ เราลดเลือดรัวแรงมากครับ ไว้ลงหลานเลยหลังๆ แล้วก็ลงหอด้วย แต่ถ้าเกิดสมมติไป PVP ก็ทำเป็นทีมเวทได้ครับ ต่อไปเป็นในส่วนบิสกิตอันนี้ตัวนี้จำเป็นต้องรีหาเลย พอๆกับแทโอบิสกิตคือตัวที่ 5 นะครับบิสกิตก็คือเป็นตัวคล้ายๆเหมือนเอสอะเอาไว้ buff debuff บอสครับ แต่ว่าดีกว่ามันมี buff ทั้ง damage แล้วก็ตีจุดอ่อน แล้วก็ลบเกราะ แล้วก็ลดเบาะแล้วก็ลด buff ในตัวเดียวเลย ค่อนข้างดีมากครับ เนี่ยแหละที่หมีที่บอกเนี่ยตัวที่ควรรีจริงๆก็จะเป็นในส่วนแทโอหรือว่าบิสกิตแต่ว่าแทโอหมีแนะนำนะ ถ้าจะเอา ID แบบเป๊ะๆเลยใช่ปะแนะนำให้แทโอออกตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไปครับ แล้วก็บิสกิต1แต่ถ้าเกิดมันยากเกินไปก็เอาบิสกิต1แทโอ1ก็เล่นได้แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาบี้เนี่ยไปทุ่มใส่ตู้แทโอก็ได้ครับ ให้ C2 หรือ C6 เลยก็ได้แล้วแต่ทุนทรัพย์เพื่อนๆ แต่บิสกิตก็ควรต้องมีนะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดต่อนะครับ น้องลินหมีไม่แน่ใจว่าลินเข้าหรือเปล่าวะแต่ว่าแทโอเข้าชัวร์ลินคือตัวที่4นะครับ ลินเป็น skill แล้วทำให้อีกฝั่งหนึ่งตาบอดมันจะขึ้นเป็นควันดำๆอ่ะจะตีแล้วพลาดนะครับ ทำให้ skill ไม่ติดสถานะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติลินฆ่าใครได้จะรี skill ครับ คือมันเก่งจริงๆตอน C6 เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงต้นเกมข้ามไปเลยครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเราเปิด C6 ได้ค่อยว่ากัน ต่อไปเป็นในส่วนตัวที่6ลีน่าจังจังจานะ <laughs> ไม่ใช่ละคนละลีน่านะครับ ลีน่าตัวนี้ก็เป็นตัวฮิวหมู่ เอาไปใช้ได้แทบทุกคอนเทนต์เลยก็ควรจะมี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัว Tier S บ้างนะครับ เอาตัวแรกเลยก็คือเซอินนะครับ เซอินเอาไว้ตีมังกรเลย แล้วก็เอาไว้ลงดันบอสต่างๆ ก็ตีเป้าเดียวแรงต้นๆของเกมนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดมา patch เนี้ยมันก็มีตัวอื่นแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราปั้นวันแรกมันก็ลงดันผ่านง่ายดี นี่เอาไปตีมังกรตอนแรกนะครับ ต่อไปเอสปาด้าก็เอาไปฆ่าบอสวัวนะครับ ตัวที่2นะครับ ก็ไปหาเซตคีนะครับ ต่อไปในส่วนปาสคาร์ดเอาไปฆ่าไฮด้าตัวที่3ครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปโฟกัสมากนะ ทำไมมีถึงบอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสเซอินเอสปาด้าปาสคาร์ดมาก เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเวลาลงดันครั้งแรกเห็นว่าสามารถซื้อตัว key พวกนี้ได้ เวลาเราลงดันผ่านบอสตัวไหนเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจมาขายตามรูปเลยครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราไปลงตีมังกรปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเซอินมาขายเพื่อนก็สามารถซื้อได้ อย่างที่หมีบอกไอ้พวกนี้เราใช้เงินซื้อได้ครับ3ตัวนี้เพราะนั้นเราตัดไปได้เลย ตัวที่เราต้องโฟกัสในการรี day one เนี่ยในวันแรกก็คือใครก็อย่างที่หมีบอกบิสกิตบวกแทโอเนี่ยแหละ ถ้าจะเอาแบบเข้มๆเลยก็คือแทโอ3ตัวจะได้ C2 จะได้เวลาตายชุบชีวิตแล้วก็เกิดมา แล้วก็บิสกิต2ตัวนี้ถ้าได้2ตัวนี้ก็คือเล่นยาวได้เลยครับ เดี๋ยวตัวอื่นค่อยไปเปิดเอาเดี๋ยวก็ครบ เพราะว่าตอนแรกที่เราควรจะต้องโฟกัสก็คือการฟาร์ม ซึ่งแทโอทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก หรือว่าจะเป็นในส่วนยอนฮีก็ได้ทั้ง2ตัวเลยดีหมด ก็อันนี้บอกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมติใครไปรี ID แทโอออก3ตัว หรือว่า บวกบิสกิตยังไงก็ราคาแพงอยู่แล้วล่ะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแทโอบวกบิสกิตก็แพงอยู่ดี เพราะว่าตัวมันหายากครับ ประมาณนี้นะ คำถามยอดฮิตนะครับ มีคนถามว่าเบลลิก้ากับเล ถ้าเกิดมาใน patch เทโอตู้แทโอมาควรเปิดไหมหมีไม่แนะนำให้ไปเล่นแล้วนะ คือเพื่อนๆมีบี้ให้ไปลงกับแทโอให้หมดเลยครับ เกมนี้สามารถฟาร์มบี้ได้นะ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเลย เดี๋ยวหมีจะขึ้นให้ดูก็วันหนึ่งก็ได้อยู่แล้วประมาณ 2,000 น่ะ คือเราอย่าเอารูบี้ไปเปิดตู้มั่วครับ ทุ่มแต่ตัวต้องใช้อย่างแทโออย่างเงี้ยให้มัน C6 ไปเลยก็จะเล่นสบายนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นข้อมูลฟาร์มแต่ว่าสมัยที่หมีเล่นเกาหลีเนี่ยหมีฟาร์ม 7-1 แต่เดี๋ยวจะมีคลิปตอนแทโอฟาร์ม 16-1 ให้ดูนะครับก็ ถ้าเกิดเราฟาร์มด่านไกลได้เนี่ย XP ของมอนเนี่ยมันก็เต็มเร็วมันก็จะทำเวลารอบ ruby ไวกว่าเดิมประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้หมีจะให้สรุปข้อมูลให้ดูเห็นไหมว่าเราสามารถซื้อกุญแจเนี่ยกี่ดอกกี่ดอกเห็นป่ะเราอาจจะ ฟาร์มมอนเสร็จเนี่ยได้ ruby ด้วยก็แค่ฟาร์มให้ monster ตัวนั้นเลเวลเต็มก็จะได้ ruby ครับแค่นั้นเองแล้วเกมก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเพราะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยสามารถอยู่ได้แน่นอน 100% ก็อย่างที่บอกนะครับ ruby เอาไปทำอะไรไปเปิดตู้แทโออย่าไปเปิดตู้มั่วนะถ้าเกิดไปเปิดตู้มั่วเดี๋ยวแทโอไม่ C6 เดี๋ยวมันจะช้าครับประมาณนี้นะ ต่อไปในส่วนคำถามยอดฮิตรี ID ได้ไหมรี ID ได้แน่นอนครับคำสั่งกลางนี่เลยเซฟเกาหลีรีได้เซฟไทยรีได้แน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรีถ่ายหาแทโอหรือว่าบิสกิตก็สามารถจัดได้เลยครับ ต่อไปเป็นในส่วนการรีวิวแทโอ 16-1 นะครับอันนี้เป็นแทโอ C6 นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือสังเกตเห็นว่าแทโอตัวเดียวสามารถแบกได้ครับเราก็จะเอาเห็นว่า monster กีกี้เห็นไหมเอามาฟาร์มบี้4ตัวนะครับให้มันเลเวล30ก็จะได้ ruby นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องฟาร์มแต่ 16-1 นะคือแทโอมันฟาร์มได้ตั้งแต่ด่านแรกเลยครับ ก็มีถึงบอกไงว่าถ้าเป็นตู้แทโอมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเปิดเลแล้วไม่ต้องไปเปิดเจฟแล้วเราทุ่มที่แทโอตัวเดียวจบเลยครับ ป๋าแบกได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ แตกครับโอ้โห แต่ว่าตายก็ไม่เป็นไรเห็นไหม C2 มันจะชุบครับแล้วก็จะรีถ้าไม่ตายทันทีก็ติดคีย์ทุกดอกตามเงื่อนไข C6 นะครับพอต่อไป wave ที่2ก็ต้องมียอนฮีเอาไว้ฟาร์มอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าในส่วนวันแรกมีแนะนำว่าเอาแทโอก่อนนะแล้วเดี๋ยวยอนฮีค่อยไปซ้ำก็ได้ครับ
손가락 하나면
อุกกาบาตไป
충분해.
เปี้ยง แล้วนี่คือของจริง เปี้ยงจบอ่ะโอเคครับ ก็อย่างที่บอกว่าทำไมแทโอสำคัญก็เนี่ยแหละครับตามที่หมีแนะนำเนี่ยแหละครับ ต่อไปตัวลงดันต่างๆนะครับอย่างจะเป็นในส่วนวิกตอเรียเห็นปะอาซูราอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง damage ที่เราจะตีเจ้าไฮด้าเนี่ยก็คือปาสคาร์ถูกไหมครับหรือจะเป็นยูรีก็ได้ตัวอื่นเนี่ยก็คือเพื่อนๆควรจะเก็บทิ้งไว้แล้วหนึ่งเพราะว่ามันกันอัมพาตก็หลักๆประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ dungeon ไฟ dungeon จริงๆไอข้อมูลพวกนี้มีลงตั้งแต่คลิปที่แล้วก็เผื่อเพื่อนๆดูไว้แล้วกันเนี่ยอย่าง dungeon ธาตุไฟเห็นไหมครับ เราก็ต้องมีลาเนียไว้กันแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมธาตุน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยเรามีตัวไหนที่ไม่มีก็อย่าลืม เก็บไว้สักตัวหนึ่งอย่างน้อยนะครับ เนี่ยตีมังกรเราไม่ติด stun เราก็ต้องมีอีวานมีซิกเห็นไหมครับ มี damage แนะนำก็จะมีในส่วนเนี่ยเอาเบิ่มๆก็เซียอินจูปี้ไปก็ได้ครับ คุ้มกันเผาไหม้อันนี้ต้องลงไม่งั้นก็ไหม้ตายก็มียูอิหรือว่าเอเรียลนะครับ ประมาณนี้ เพราะอย่างน้อยเราก็ต้องเก็บทิ้งไว้สักตัวหนึ่งอ่ะ ต่อไปในส่วนปีศาจวัวนะครับก็เราต้องมีแบ็คโรดเพราะว่ามันต้องการหินนะครับขจัด buff ด้วยแล้วก็ คารอนนะครับคุ้มกันเลือดไหล damage แรงสุดก็คือเอสปาดาเนี่ยแหละครับเราจะเป็นต้องมีตัว key มันก็จะง่ายกว่าเซอินด้วยประมาณนี้นะครับวัวนี่ต้องฟาร์มยาวเลยเพราะว่ามันได้เซต key นะมันใส่ได้แทบทุกตัวนะครับของตัว damage เนาะ นี่เป็นส่วนธาตุดินกับธาตุแสงนะครับเราก็ต้องมีการเผาไหม้ก็ตามที่เขาบอกเห็นไหมการหมดสติก็ต้องเป็นอีวานหรือว่าซิกนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนธาตุแสงนะครับก็ตามนี้เลยนี่ตามตัวที่บอกเลยครับก็อย่าลืมไปหา ไม่ต้องหาหรอกไอตัวพวกนี้เราเปิดกาชาหรือแลกอาทิตย์หนึ่งมันมีให้เราแลกอยู่แล้วครับ แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดกาชาได้ตัวพวกนี้ก็เก็บไว้สักตัวหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้ลงดันด้วยนะครับประมาณนี้ ต่อไปเป็นส่วน dungeon มืดกับ dungeon ทองนะครับก็ตามนี้เลย dungeon มืดต้องมีพี่หมาป่านะกันเดทไม่งั้นตายนะครับ dungeon ทองก็ เนี่ยตามรูปเลย เราก็แล้วนี่คือทั้งหมดนะครับของ Seven Knights Rebirth เดี๋ยวเจอกันวันที่ 18 นะครับก็ วันแรกที่ควรจะต้องรีหมีก็แนะนำเลยว่าแทโอ3ตัวหรือไม่ก็แทโอ1ตัวบวกบิสกิต2ตัวที่สำคัญที่สุดแล้วส่วนตัวตีมังกรตัวอะไรถ้าเกิดเปิดได้ก็ดีครับแต่ถ้าเกิดเปิดไม่ได้เราก็สามารถซื้อจากแพ็กเกจได้ประมาณนี้ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับสำหรับ Seven Knights Rebirth แล้วเจอกันวันที่ 18 นะครับ